โอ้ยมาหลายคักหลายแท้เถอะเนาะอุปกรณ์เก็บให้มันหมดเนี่ยน่ะนะ ให้เบิร์ดเออ โอ้ยเอา สวยๆกับนางงามจากบาทแน่พี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นได้มีการคัดเลือกนางงามนะครับจากทั่วโอ้ย ก็ย่างมาเบิ่งเนี่ยเนาะ จากทั่วประเทศไทยครับคัดสาวงามแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิขอใส่เวทีระเบียบวาทศิลป์ในการแข่งขันรอบตัดสินนะครับหาผู้เข้ารอบคนสุดท้ายพี่น้องครับช่วงนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับนำพระพี่ทองเข้าสู่เวทีการประกวดนางงามอาบีคำขึ้นมือนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งครับ นางงามหมายเลขหนึ่งในค่ำคืนนี้ ชื่อน้องอับนะครับชื่อจริงน้องอับปรีศรีวัดดอน สัดส่วนวัดเมื่อเช้านี้ สิบหก แปด แปด ร้านอับปีสังกพันธ์ส่งเข้าประกวด โอ้ยอีห่ามึงพิการไปก็ได้เข้ารอบน้ำมูอยู่เนาะ โอ้ยอีนางงาม เอาโอ้ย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  แม่นไปตลอดรอบปะเนาะมาเดี๋ยวเนาะ ต่อไปเป็นนางงามหมายเลขสอง น้องวีวีผีวัดโพ สัดส่วน สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ วัดป่าสาหร่ายผีเจ้าส่งเข้าประกวด โอ้ย ผมว่าย่าน้ำมูก็ได้เข่ารอบอยู่เนาะ นางงามยืนดีๆอย่าหยอกกันไร ต่อไปนางงามหมายเลขสามน้องสี่ผีวัดแจ้ง สัดส่วนวัดก่อนขึ้นชก แปดสิบ แปดสิบ สิบ โรงฆ่าสัตว์จังหวัดขอนแก่นส่งเข้าประกวด อย่างเคียมเคียมอีนางงาม
ยังไม่ค่อยได้ไปใดหรอกค่ะ
โอ้ยสดเกือบ นางงามห้ามพกหม่ำขึ้นเวทีนะครับ เคียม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 ค่อยๆก้าว อันนี้คือสามผู้เข้ารอบแล้วนะครับ กรรมการมันเอาไหนคัดมานะครับไม่รู้ว่าเอาตาไหนคัดนะครับ ต่อไปนางงามหมายเลขสี่นางสาวเยาวเรศเปรตวัดโพ สัดส่วน เก้าสิบ ยี่สิบ สองร้อย โรงเรียนสอนช้างจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด โอ้ย อีห่ามึงเอ้ยมึงก็สิยางเร็วกว่านั้นกับบอเนาะ บ้านไหนประกวดนางงามก็ใส่เกือบดาวเทียมใส่ประกวดอีห่ามึง มึงก็จะเป็นบ่เบิ้งเวทีเขาจะเคลียร์เนาะ โอ้ยางไว้ไว้กว่านั้น เร่งจังหวะกันนะ โอ้ย ป้าดมันหายใจบ่พี่น้อง แม่นวะเนี่ย นางงามขอเชิญเข้าที่ได้เลยนะครับ และท่านสุดท้ายครับผู้เข้ารอบคนที่ห้านางสาวเอมออนณโอมเอ็น สัดส่วนวัดเมื่อเช้าสิบแปด สิบหก แปด แปด วัดป่าโนนนิเวศส่งเข้าประกวดครับ นี่คือนางงามท่านสุดท้ายเรามาในชุด บิกินี่นะครับในชุดราตรีอ้าว ไป
ไป
โอ้ย
จะไม่แย่งกระดอกกระเดียเท่
โอเคครับอาจารย์ครับ เอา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  โอ้
ไม่ยัง
ย
ไม่ยับไปยับไปกูศูนย์
เดี๋ยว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 ขึ้นมาอย่าเฝ้าโซกันเถอะโอ้ยฟังกรรมการสิบอกได้เถอะเฮ้อ
มันคือตับกูแห้งแท้มันนี่
เป้าว่าได้ปานไหนมึงก็อยากบอกอีเบอร์ซีเนาะ แม่มึงเป็นใบมึงเข่ารอบได้แบบใดวะโอ้ย โอ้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 
กรรมการ
ครับ
มันด่าฉัน
ได้ไปโอ้ย
มันด่ามึงเดินมึงว่ากูเป็นกะลีที่ว่าหัน
เอาคือฟังออกแล้วนี่แม่
มึงมาต้องมาเบ้าดอกเมื่อสายตากูกะหูดีว่ามึงว่ากูเป็นกะลี
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
เอาขอคิดว่าเนาะ
จะไปหาคิดไปทั่วไปทีบเอาไหมเอาไหมเอาไหม
งับไป
โอ้ย
โอ้ยปอ
เอานางงามแม่มอย่างจะพ่อเกียมให้หัน
เอาเอาละเอาละ รู้ตัวอีนางงามเบอร์สามเนี่ย เอาไหมพร้อม นางงามทั้งหมดจัดแถว
จัดแถวจัดแถว
โอ้ย
เรียนมาพี่มูห้าสู
จัดแถวเดี๋ยวนี้เร็วเรียง
จัดแถว จัดแถวกูที่บ้านจัดแถว
โอ้ ย
แถวไปทั้งพุ่นแถวไปทั้งพุ่น
เนี่ยโอ้ย
เลี้ยงไปพุ่นเลี้ยงไปพุ่นมูห้า
โอ้ย
แค่ทางนี้
เอาฟังสเกินมันว่าแมนแบบนั้นเดี๋ยวนี้
ทางนี้ทางนี้
เอาไหมนางงามทั้งหมดจัดแถว
จัดแถว
โอ้ย เออเออเออ โอ้ยคุณกับเมื่อยน้ำอีเบอร์ซีเนาะ
เอ๊ะ
แอะแอะแอะ
เออ
แอะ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 
เอ๊ะ
เออ
อีหากะลากัน
มึงเข่ารอบได้แบบไหนก็มั่งเงินมึงหลายแท้
มึงอย่าเอาค่อยมาทางหลังกู
เอาไหมนางงามทั้งหมดแถวตรง เออโอ้ยเอา
เออ
อีห่า
ตีน้องกูแม่งอย่างหัน
โอ้ยอีนางงามนี่เนาะ
กูซ้อน้องเกือบอะไรเนาะ
เอาไหมเอาไหม
กรรมการ แถวมันบ่เรียไหมแถวเลี้ยงหน้ากระดานอีก
นางงามทั้งหมดเลี้ยงเบอร์
มาเลี้ยงเบอร์
เลี้ยงเบอร์เร็วเลี้ยงเบอร์เร็ว
เอา อีห่ากูก็บ่ได้ซื้อเบอร์
โอ้ยบอแมนซื้อเลขอีเนี่ย
มึงไปพุ่น
โอ้ยอย่าไปพูดนี่
จัดตามลำดับหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่เนาะอ๋อ
อย่ามาพี่ เออ ที่นี่อย่าไปพุ่น
จะนายเนาะ
เอา
เอาเลี้ยงเบอร์
โอ้ยต้นต้นต้นมานี่เจ้าอ่ะ
อีหยัง
ไฟบอกน้ำมันบ่รู้เลี้ยงมันบ่เข้าใจนี่มานี่รู้เจ้าอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย อันอีอันนี้ก็สิเว่าสู่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแค่มาเขาเคยเห็นมันต้องอ้าปากกว้างๆเดี๋ยวคนใบมันเนี่ย
มันเป็นใบกับมันหูหนวก
เออ โอ้
ก่อนมันสิหูหนวกหูบ่
มันเป็นอย่างอ่ะ
มันไปเวียนเทียนออกมือออกพรรษาอยู่วัด
มันเป็นยังไงบัด
มันเลยเมียมันเลยไปนั่งอยู่ข้างทาด
โอ้
เด็กน้อยว่ามันขี่ขั้นคาก
โอ้
ก็เลยเอากระโพกจูดใส่หูมันดังตั้ม
โอ้ บอกมาเลี้ยงเบอร์นะต้นบอกมาเลี้ยงเบอร์ไหม
อีเชอรี
เออ่
เลี้ยงเบอร์
เออ เออเข้าใจแล้วเออโอ้
โอ้ย เงือดมันเข่ารอดมาได้ยังไงวะ
ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์นางงามนะครับโอ้ยนางงามยืนดีๆทั้งหมดแถวตรงเออยืนเพียง
จากอะไรนมตะเดทองปนกันอีเปียดนี่ก็เลย
โอ้ย
กูอยู่ข้างมึงกูจอยก็มองเลยเนาะ
เอาก่อนอื่นครับนางงามหมายเลขหนึ่งขอเชิญแนะนำตัวครับ
น้องโบค่ะ
ชื่อจริงเหรอครับ
ชื่อจริงชื่อน้องโบค่ะ
โอ้ชื่ออีเหลนได้ป่ะนี่
โบราณค่ะ
โอ้ย เป็นคนมาจากจังหวัดใดครับ
เมืองเลย
โอ้ยสาวเลยบ่เนี่ยครับ
สาวเลยแล้วบ่เคยขี้คานแล้วให้เรียกว่างานแล้วก็บ่เคยบ่เคย
โอ้ ย
สาวเลยจ้า
โอ้ย เหตุงานอีหยังครับ
อ่านอดิเรกเหรอคะขึ้นบะขามหวานค่ะ
ปาดไล่ได้ดีปันใดครับขึ้นประคำหวาน
เนนอนบ่ต้องห่วงค่ะขึ้นบะขามหวานตะบาค่ะย้ำฝนตกอีฉันขาดทึนค่ะ
เอาเฮ็ดตั้งแต่บรรยากาศขึ้นแล้ว
ว้ายขาดทุนแล้วผู้ใดสิไปเฮ็ดได้เนาะมันก็กินบ่ได้แล้วฝนตก
โอ้
ลองไปกินเบิ่งให้แล้วกินแล้วบางทีขี้แตกขี้แตก
โอ้ยกับหูจักวาอยู่ดอกเนาะลองเพลงสาวเลยได้บ่ครับ
ได้อยู่จ้า
โอ้ยเอาขอสาวเลยจากบาทได้นะอาจารย์
ลมพัดตึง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 เท่านี้แหละบ่มีคนจ้าง
โอ้ย โอ้ย นี่มันก็เอาเนาะ โอเคครับพอเราจะรู้จักที่ไปที่มาหมายเลขหนึ่งนะครับต่อไปนางงามหมายเลขสองซื้อว่าจังใดครับอีหลา
ซื้อวิวีค่ะ
เอาวิวีซื้ออีหลีอีหลีอีนามสกุลอย่างครับวิวี
วิวีมุ่งแท่งกลางค่ะ
โอ้มาจากจังหวัดใดครับ
โคราช
โคราชพาด
โคราชบ้านเอง
โอ้เหตุงานอีหยังครับ
เออปกติก็จับลิงสีกันค่ะ
เอา
ว่าย
โอ้ยเนาะ
อีผีปอบไง
เราเรานอกจากนั้นอีกนะครับ
นอกจากนั้นก็จับแข เตื้องกัน
โอ้ยเหตุงานอยู่สวนสัตว์เป็นบ่ไหนครับ
แมนค่ะ
หลายกว่านั้นเฮ็ดหยังอีกนี่บ่ครับ
กรรมการค่ะ
ค่ะ
บ้างก็ด้านกับมีอีก
เฮ็ดหยังอ่ะ
มันตีกันกับลิง
โอ้ย นี่ก็ได้เนาะ
ต่อรอ
แต่พ่อมันหนักกะลิง
โอ้ สดๆให้หมายเลขสองแน่วิวี อ่ะซื้อเหรียญมาตั้งไหนครับแนะนำอีกเนี่ย
น้องน้ำค่ะ
โอ้
โอ้ย
น้ำหยังเนาะเนี่ย
น้ำหวานค่ะ
โอ้ ยน้ำมันก็บูดแท้เนาะ
ว่าสมชื่อแม่นะ
ต่อไปเราจะสัมภาษณ์นางงามหมายเลขสามโอ้ยเนาะ
กูกึดยากยังมีนี่แหละบัดนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
กรรมการ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดปากกว้างกว้าง
โอ้ยต้นข่อยบ่ได้ถามมาในข่อยเนี่ย
ว้าวโลดอีเชอเล
เออเออเออ
กรรมการถามมึงว่าซื้อว่าจังได้
เออโอสบาย
ตอบตาแม่
อ๋อ ไม่
มาซื้อเชอรี่แอะนะ
โอ้ยถามมันได้ข่อยว่ามันเหตุงานอีหยัง
เหตุงานอีหยังมาก่อน
โอ้ยกูเมื่อยน้ำ
เอ๊ะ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  นะ
ไม่หยังอ่ะต้น
มันเป็นกะหรี่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยแปลเก่งเนี่ยวะโอ้ถามมันให้อีกข่อยเนี่ยเอาถามมันอีกเนี่ยเอา
ว่างว่างก็นั่นมึงเฮ็ด
โอ
หยั
้
ง
ยกูเมื่อยแทน เออ ไม่ไม่ยังล่ะต้น ยังมันเฮ็ดยังล่ะ
ยกสะดุ้ง
โอ้ย ยกสะดุ้งยังไงหน่อยเนี่ย
เมียนบ่
กูสีสร้าง
โอ้เอาโอ้โอ้
อีห่ากำลัง
โอ้
โอ๊ยเงือด
มึงเป็นไปแย่
โอ้ แอะ
เออเออต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์นางงามหมายเลขสี่นะครับอีหล่าซื้อว่าจังไหนครับ
แอะ
โอ้ย มึงบอกได้อีหามึง
เบาได้อยู่อีปอบ
เอา
เออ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 มันญาติบทอีหล่าว่าเป็นอย่างครับยืนไปซื่อๆครับยืน
กรรมการค่ะ
ครับ
ฉันอยากกินมกมัม
ยึดใส่ล่ะ
น้ำอีนี่
โอ้ย กระดานเนาะอีหล่าซื้อว่าจังไหนแนะนำตัวพี่น้องหูจักแน่
ซื้อน้องซี่จ้า
โอ้น้องซีมาจากจังหวัดใดครับ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ปาดเหตุงานอย่างมาก่อนครับ
เฮ็ดงานออกเหล็กค่ะ
โอ้ นอกจากออกเหล็กแล้วเฮ็ดหยังอีกครับ
เลี้ยงหมูจ้า
โอ้ย นอกจากเลี้ยงหมูแล้วเฮ็ดหยังอีกครับ
หมูเลี้ยง
เอางานอดิเรกเฮ็ดหยังแน่
อันนี้เลยจับหมูเรียนแข่งกันค่ะ
โอ้ หลังจากนั้นอีกเด้ครับ
กินห้ำแข่งหมู
โอ้ยหลังไปไกลก็นั่นอีกเด้ครับ
ให้หมูสี
โอ้ โอ้ย มึงเอาครบทุกอย่างอะโลดเนาะ
อย่าให้เสื้อแต่อีพีปอดตะบอกตะบอเสื้อก็คือหมูอยู่
โอ้ยไอ้ถามเนี่ยมาเนี่ยนั่งงามหมายเลขสุดท้ายซื้อว่าจังไหนครับ
อ่ะ
เจ้าซื้อว่าจังไหน
คอยบอ
เออเจ้านี่ล่ะ
ซื้อต้นซื้อ
ซื้อ ต้นหรือซื้อเนี่ยตีโอ้น้องเยาวเลศเนาะมาจากจังหวัดใดครับ
อ่า อ่า จากหนองบัวลำพู
นางบอนลำพูเหตุงานอีหยังครับ
ค่ะ อยู่ในปราสาทค่ะ
เอา มาเห็ดอยู่ไกลเถอะ
เก็บเก็บเก็บเห็ดติ
โอ้ย
ฮะ
เก็บเห็ด
บอ
เห็ดอีหยังในภาษา
เก็บกระดูกเข่าขวดโหล
อุ้ยไล่ใดดีบ่ครับ
เมื่อใดตายหลายก็ได้หลายเมื่อใดตายหน่อยก็ได้หน่อย้
โอ ย
ดูอีนี่หากินคนตาย
จังเช่นว่าโอ้มันก็มีหลายดูกเนาะดูกผู้ชายดูกผู้หญิงดูกกระเทยเพิ่นเอาบ่ครับ
ถูกกระเทยบ่เอา
เป็นหยังครับ
มันเป็นเอด
เอาเป็นเอ็นได้เขาตายในอื่นก็มีดอก
โอ๊ยตลดตามตายเขาก็ว่าเป็นเอดได้กระเทยนะ
โอ้ยเจ้ากะ
กรรมการค่ะ
ฟังใดครับ
อีที่แรกน่ะมันว่าให้ฉัน
เอามันต้องว่าอย่างกันแล้วนี่
อ้าวกูยืนอยู่ซื่อๆแหม
มึงบ่ต้องมาเว้าดอก
เอา
ไม่หยัง
เว้าอีหยังว่าสันว่อว่อดีดี
ป้อ ไม่หยัง
ไม่หยังว่อว่อ
วุ่นวาย
เอา
จะมาเบามึงน่ะให้จอจอ
อีหยัง อีหยังจอจอ
จุนจาน
กรรมการ
ไม่หยัง
มันว่าให้ฉันอีกแล้วนะ
แหน่โอ้ย
นิสัยบดีคักได้น่ะนะอีอีอีอุปกรณ์การเกษตร
เอา
นี่หยังอุปกรณ์การเกษตร
ควาย
เอา
โอ้ยอีอุปกรณ์เฝ้าบ้าน
อีหยังอุปกรณ์ฝาบ้าน
หมา
กรรมการมันว่าให้ฉัน
โอ้ยเนาะ
กูที่ต่อต่อจักบาทสำนี้
ยังต่อต่อ
ตีนตำ
เอา
มึงเด้อมึงเด้อกูต่อบอไปนี่เด้อกู
อีหยังต่อบอ
ตบนี่แล้วล่ะ
กรรมการเห็นมันเว้าวะนะมันเว้าอย่างเว้าอย่างเว้าว่าสันเว้าคือยังบักเฟี้ยงนี่
เอา ไม่หยัง
นี่ยังบักเฟียง
เล่เหลี่ยม
เอา
อีปอบมึงเอ้ย ปัจจของว่าฉันว่าเอ้ยว่าจะหนามบักจับอยู่หันล่ะ
เป็นอย่าง อีหยังนามบักจับ
ไปลวดไล่เลยอีปอบ
โอ้ย
อีปอบทางใส่มึงไอ้เว้าอย่างเว้าบ่เว้าอยู่ตะกลางน้ำเนาะ
อย่างกลางบ่อยู่กลางน้ำไม่ยังอยู่กลางน้ำ
ว่าเข่าท้า กรรมการมันนิสัยบ่ดีบอกมันเศร้าเว้าในฉันมีไง
โอ้ยเอาเอาจังสี่เนี่ยโอ้ยเจ้าบ่หลายก็เล่าเพื่อนได้เลยนี่
ไปตี
เอาจังสี่สิครับนางงามรอบนี้เป็นรอบความโอ้ย
อย่าไปอีก
โอ้ย
ไปอย่าไปกวนเขา
อ่ะ
น่ะเนี่ย
เออเออ
โอ้โอ้
อย่าไปเหตุเขา
เออ บอกมันในซีโอ้กูไปที่หมายเลขสาม
บอกมันแน่
เอาจังสี่สิครับ
เขา เป็นนางงาม
นับไปอีอัน
สงบ
เออเออยืนนี่
โอ้ย
ทั้งหมดแถวตรงเออ
โอ้ยอย่ายืนตรงดูได้สูเหรอ
เออกรรมการค่ะอีนี่มันตีน้อมหนูค่ะ
โอ้ ยเอาละ
อีห่า
รอบ
มึงล่ำนา
โอ้ย
ทำนาจับกูน้อมไง
กรรมการ ได้ที่แล้วตี
ได้ทีละต่อไปเป็นรอบแสดงความสามารถพิเศษครับ
แสดงความสามารถเอาสิตีลังกาแข่งกันตี
โอ้ยพอผมสิมีดนตรีให้พี่น้องเต้นไซให้หมูเจ้าเต้นไซแต่ว่าผมบอกให้หยุดต้องหยุดยุทธาในทางห้ามขยับขยื่นเข้าใจบ่
ตี
โอเค
บอกอีบอกอีเซอรี่เนี่ย
เข้าใจบ่บอกอีนั่นให้อ้วน
บอกอีนี่
เชอรี่ ต่อไปเขาสีให้แสดงความสามารถ
โอ้ยกูเมื่อยน้ำ
ให้เต้น
เป็น
แล้ว
เอ
ขันดนตรีหยุดให้อยู่ท่าใดท่านั้น
เออ
เอ
เออ
โอ้
โอ
โอ้ย้
ย <laughs> กูเมื่อยนะ โอเคครับรอบนี้เป็นรอบประกวดนะครับในเรื่องของความสามารถพิเศษของนางงามพร้อมแล้วในช่วงนี้รอบแรกอาจารย์นักดนตรีเชิญครับขอดนตรีมาไป
ผู้ใด
โอ้ยไม่อย่างนี้เนี่ยมาเนี่ยอ้าวโอ้ยโต โอ้ย โอ้
ขนาดขาลอยได้นี่
โอ้ยอีลอยได้เนี่ยเอา โอ้ อาจารย์พ่อก่อนพ่อก่อน
กรรมการ
โอ้ย
อีนี่เอาเปรียบหมู
ต้องเต้นพร้อมกันทั้งหาหมายเลขไหมครับว่าไม่ให้เต้นผู้เดียวดิเข้าใจบ่
เอาเต้นพร้อมกันที
หาหมายเลขบอกมันอีกวัน
เอาไหม
ซีบอกมันอีกเนี่ยเต้นพร้อมกัน
อีควาย เขาบอกให้เต้นพร้อมกัน
เออ
มึงยืนหาพอ
บอกว่าเนี่ยเออ มึงเข้าใจบ่อีเบอร์สองเบอร์สามนั่นน่ะ เข้าใจบ่
โอเค
เออเออโอเคโอเคเนาะเอา
เอาไหมอาจารย์
อาจารย์ดนตรีครับเอาดนตรีรอบที่สองไป เอานางงามโยกโยก หนึ่งสองหยุด แม่มัน สิบหลอดทำรถไฟ บอกว่าจะเต้นต่ำมู
ฟังกูเด้อ
เออ
เขาให้หยุด เดาหาพอมึงตี
บ่เข้าใจคือกัน มันกับบ่ฟังเนาะอีสร้างมึงเอ้ย บ่ได้ไปให้เด้าเขา
อ่ะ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 
เออเออ
อ่ะ
กรรมการ
โอ้ยโอ้ยก่อนสิลังหลอดบ่รอดชีวิตเด้อ
เออ ใจเย็นเย็น มึงกับกูบาหวานสิช็อต
เออ บอกมาเลยสิ
กรรมการจ๋า
อาจารย์ครับรอบสุดท้ายครับขอดนตรีแบบล่ำสิ่งไป เออเอาพี่น้องตัดสินซ้อยกันนะครับนางงามแต่ละผู้แต่ละคน หนึ่งสองสามปีมารีปีปีด โอ้ ไม่อย่างละทั้งนั้นก็ได้ โอ้
กรรมการ
ยอีลอย
อีลอยเดาเขา
เอาไหมอาจารย์มันออกมาได้อีกรอบหนึ่งครับเอาลั่วไป
ข้านี่แม่
นางงามแต่ละผู้แต่ละคนเนาะ อ่ะรอบสุดท้ายนะครับรอบนี้ เราก็โยกกันรอบสุดท้าย ก่อนตัดสินกันนะครับเอ้านางงามปีมารีปีปีด เอา
กรรมการ
เอาเอาไม่ยังละไปเนี่ย เอา ไม่ยังละต้น
อีเชอรี่
บอกมาในต้น
มึงอย่าเล่นของกู
บอกมาในสิ
อีจี
โอ้ย มึงอย่าได้เนาะ
เขา
มึงอย่าไปจก เม็ดแตงโมเขา
โอ้ยกูเมื่อยน้ำเนาะ โอ้ย โอ้ยเอาละ ลูก เอาใจเย็นใจเย็นเอาทั้งหมดเรียงเบอร์ครับรอบสุดท้ายครับทั้งหมดแถวตรง นางงามยืนดีๆต่อไปจะเป็นการประกาศผลนางงามนะครับ
อ่า
ผู้ที่ชนะเลิศ ในการประกวดนางงามอาบีในค่ำคืนนี้ได้แก่ หมายเลข เอา ก็หมายอย่างสี่ โอ้ยพี่น้องตื่นเต้นหมายเลขไหนครับพี่น้องหมายเลขไหนครับ เอาหมายเลขไหนครับ ขอเสียงโหวตให้หมายเลขหนึ่งครับสาวเลยสวดๆผู้ใดเชียร์หมายเลขสองสวดๆผู้ใดมักน้องเชอรี่สวดๆผู้ใดมักเจสีสวดๆโอ้ยกองเชียร์ผู้ใดมักน้องต้นสวดสวด แม่มเนี่ยผลออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับผู้ที่ชนะในค่ำคืนนี้ได้แก่นางงามหมายเลข นางงามยืนดีๆนะครับห้ามร้องไห้นะครับ โอ้โหฉีเดียดฝ่ายอีนางงาม ได้แก่ โอ้ฉีเดียดนางงามเห็นเนาะ นางงามที่ได้
โอ๊ยประกาศเถาะ
ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
ประกาศเถาะ
หมายเลขหมายเลขสามน้องเชอรี่
กรรมการ
สำหรับผู้ตกรอบในค่ำคืนนี้นะครับจะได้ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับกรุงเทพฮ่องกง
ฮะ
พร้อมด้วยบัตรอาบน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้สามวันสองคืน
บัดอาบน้ำอยู่อยู่อยู่ฟาร์มจระเข้มึงไปยุติซี
บ่เหลียว
เอา
กรรมการ
วางไหนครับ
ให้ถามเนี่ยเถอะค่ะ
ถามวางไหนครับ
สายสบายบ่มีมังคุดบ่มีบอกคะ
อันบ่มีครับมีเบอร์เดียวครับให้ได้เบอร์เดียวครับเอา
ประกวดจังสิกูว่าประกวดน้ำเด้อ
เอาเอาอีลอยเอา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 
เอา
กรรมการ
ไม่อย่างละพี่พี่
ว่าสวยมันคืออะไร ที่
โอ้ยเขามีความสามารถหลายอย่างวิวีไปที่หนักไปเอาไหมเนาะ
เสียใจ
เอาโอ้ย โอ้ย สำหรับนะครับสามท่านที่เหลือนะครับสำหรับน้องต้นก็จะได้จระเข้ไปเลี้ยงที่บ้านหนึ่งตัวนะครับ
โอ๊ย กรรมการ
ไม่อย่าง
จะเอาไปตายที่อีแขไปเลี้ยงวะนี่เม
โอ้ยเนาะ
ตาเลี้ยงควายอยู่บ้านกับขี้ข้านเลี้ยงอยู่บ่เอาดอก
เอา สุภาพเอาตีซี
แต่สิเอาโลด
กูดีใจนะมึงเด้อ อีเหี้ย
ซี
ฮะ
เจ้าได้หมูน้อยไปเลี้ยงบ้านตัวหนึ่งเด้อ
โอ้ยแต่อยู่ฟาร์มกันหลายเลยเป็นรอยไม่เอามา
<laughs>
อีกต่อ
เอาอีนางงามมา ไม่หยังมึงก้มให้หยังเลยนี่โอ้ยซีบอกมาเนี่ยบ่มีมงกุฎบ่มีสายสะพาย
บอมีมงกุฎ
เออ
บอมีสายสะพาย
ต้องลี
รุ่นมึงต้องพ่วงหลีดกับสายพานลงสี
โอ้ แล้ว เอา เอาไม่หยังเลยเอา มันว่าอย่างละสิ ชลี ชลีเอา
มึงอย่าลมเด้อกูมาซอยนะจ๊ะ
ผู้ใดปูแป้นว่าเสมอกัน
เอา
เราไปเคลียร์กับกูหลังห่านเลยนะคะ
มึงเป็นใบ
จนว่ากูว่าวได้เนาะกูตกห่านนี่แหม่
เอา
เกือบกูอยู่ฟังพี่
มึงเป็นใบ
กูไปเคลียร์ก่อน
มึงมึงเป็นเป็นใบ
ค่อยๆเนี่ย
นี่
เอาแม่
กูคืนเธอนึงให้กูเป็นใบ อารมณ์เสีย
เอา
เอาเย่ก็คือให้เว้าอยู่เด้แอแอนั่นเด้ มึงคือสิว่าพ่อใจแถมมึงขึ้นมือแรกแหม
ซีเป็นอย่างดี
กางเกงขยาน
ยืน ยืนนี่ดี เอาเชิญข่าว สวยๆนางงามแน่พี่น้องเข้มๆก็นั่นเป็นนางงามอ่ะ
เทียมหรอกค่ะยางตกขายแห้งบ่ได้บักให้หามออกแท้ค่ะ
สดๆเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับ เล็กๆน้อยๆจากระเบียบวาทศิลป์มอบเป็นความสุขให้กับแฟนๆครับว่าจะได้ที่พูดไปแล้วไม่สุภาพไม่ไพเราะสะดหูผมแม็กซ์ณัฐลินพร้อมด้วยทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขอกราบประทานอภัยแฟนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยถือว่าเป็นการส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆครับ